ถ้าพูดกันถึง Notebook กลุ่มระดับเริ่มต้นที่ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย Acer Aspire น่าเป็นทางเลือกระดับต้นๆของใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยมันวางขายในร้านที่แบบหลากหลายมากนะครับ คุณไปไหนคุณก็เห็นรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องสเปคกับราคาเนี่ยมันถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้คือ Aspire ห้า เอ ห้าหนึ่งสี่ขีดห้าสี่นะครับ เอ ห้าหนึ่งสี่ เนี่ยเป็นรหัสรุ่นนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาสเปคที่ผมมารีวิววันนี้ คุณต้องดูตัวขีดห้าสี่นะครับ กับราคามา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ภายในขุมพลังเป็น Intel Gen สิบเอ็ด แล้วเรียบร้อย จุดอื่นๆเป็นยังไงบ้างใช้งานได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวตามมาดูกันครับ เรื่องสีเนี่ยมันก็มีให้คุณเลือกหลากหลายสีเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบแบบแนวหวานแหวว หรือว่าจะชอบแนวภูมิฐานนะครับ ก็มีมาให้หมดนะ ความเป็นจริงแล้วสีมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะไปดูที่ห้างนะครับ เพราะว่าในสภาวะความเป็นจริงกับที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ารีวิววันนี้ผมจะเอาตัวสีดำเป็นเบสหลักนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วมันต่างแค่สีที่เหลือเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย ก็เดี๋ยวตามมาดูกัน Aspire เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น Notebook ราคาที่กลุ่มประหยัดนะครับ มันอาจจะไม่ได้หรูหราอะไรเหมือนพวกตระกูล Swift แต่อย่างใดนะครับ แต่ราคานี้มันก็จะต่ำลงมากว่า Swift ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ Aspire ห้า เนี่ยดีไซน์หลักนะครับ ด้านหลังมันก็ยังคงเป็นวัสดุอลูมิเนียมอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมาดูดีๆอลูมิเนียมมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบชิ้นเดียวเหมือนของตระกูล Swift แต่อย่างใดนะครับ อะไรต่างๆวัสดุเวลาจับแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูดีเท่า แต่ว่าถ้าคุณยกไปไหนดูไกลๆเนี่ยมันก็ยังคงเป็น Notebook ที่ดูดีมีชาติตระกูลดูภูมิฐานอยู่เช่นเดิมนะครับ รอยนิ้วมือขึ้นง่ายไหมก็ก็ง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสีด้วยนะว่ามือคุณไปจับโดนสีอะไรนะครับ สีดำนี่มันอาจจะชัดหน่อยเพราะว่าตกกระทบกับแสงตรงแล้วมือผมเป็นคนที่มือมีเหงื่อไง ถึงแม้ว่าฝาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่า rigidity หรือว่าความแน่นของตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะสู้ตระกูล Swift ไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นว่าเนี่ยผมโยกจอมันก็มีการบิดได้บ้างนะครับ โยกตัวเครื่องมันก็มีการบิดได้บ้างเหมือนกันนะครับ ก็ตามกลุ่มราคานะครับ อย่าไปคิดอะไรมากมาย การเปิดเครื่องตัวนี้ยังถือว่าเปิดด้วยมือเดียวได้อยู่นะครับ ถึงแม้ body ด้านล่างมันจะยกขึ้นมาบ้างก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าทำได้นะครับพลิกมาดูด้านหน้าบ้าง มาดูตัวจอกันนะครับ จอตัวนี้ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ กรอบถือว่าบางไหมก็เป็นมาตรฐานของยุคปัจจุบันนะครับ ไม่ได้บางและไม่ได้ดูหรูหรามากมายแต่อย่างใด เพราะว่ากรอบตรงนี้ยังคงเป็นสีดำอยู่นะครับ หลักๆแล้วความแตกต่างของแต่ละสีเนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่บริเวณฝาหลังเท่านั้น ถ้าคุณหันมาดูด้านหน้าแล้ว ทุกตัวจะเหมือนกันก็คือกรอบเป็นพลาสติกสีดำแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นวัสดุที่ออกมาให้สไตล์คล้ายๆโลหะสีเงินๆเหมือนกันหมดเลย จอตัวนี้นะครับขนาด สิบสี่ นิ้วอย่างที่ว่าไปนะครับ resolution เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง Pixel Density เนี่ยยังถือว่าโอเคนะครับ เวลาคุณมองต่างๆ ก็จะไม่ได้เห็นเม็ดพิกเซลมากมายแต่อย่างใดนะครับ เป็นมาตรฐานของ Notebook ที่จอขนาดนี้นะครับ บางตัวจะสูงกว่านี้ แต่ว่าพวกนั้นเป็น Notebook High End นะครับ Panel ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น ไอ พี เอส นะครับ แต่สำหรับที่ผมมองเนี่ยมันก็จะเป็น ไอ พี เอส ที่เกรดต่ำลงมาจากตัวตระกูล Swift อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าทั้งเรื่องสีอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันจะจืดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า เวลาเรามองไอคอนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรารีวิว Notebook เยอะๆแล้วเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าตัวไหนสีสด ตัวไหนสีไม่สด ตัวนี้ผมรู้สึกว่าสียังไม่ค่อยสดนะครับ แต่เพี้ยนหรือเปล่ายังไงเนี่ยไม่ขอสรุปเป็นตัวเลข เพราะว่าผมไม่ได้มีเครื่อง calibrate ที่มองใช้ความรู้สึกตัวเองล้วนๆ แล้วเวลาคุณมองด้านข้างจะรู้สึกว่าสีมันจืดไปบ้างเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับการทำงานเอกสารทั่วไปตัวนี้ไม่ซีเรียสนะครับ แค่อาจจะไปซีเรียสในส่วนของการตัดต่อรูปใน Photoshop อะไรเท่านั้น ตัวนี้อาจจะยังดีไม่เท่ารุ่นที่แพงกว่า แต่มันก็ว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคามันแค่หมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าคุณคิดว่าหมื่นกว่าบาทมันเป็นดีเท่าตัว สองหมื่น ดีเท่าตัว สามหมื่น ไอ้พวก สองหมื่น สามหมื่น มันจะขายอะไร ฟีเจอร์หลักๆ แล้วเนี่ยมันเหมือนกันเพียงแค่คุณภาพของแต่ละส่วนมันอาจจะดีไม่เท่าตัวที่แพงกว่าเท่านั้นเอง และความสว่างของจอเองนะครับ ต้องยอมรับตรงๆว่ามันยังสู้ไฟสตูดิโอผมไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณทำงานในออฟฟิศเป็นคอมปกติเนี่ยสบายนะครับ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในแบบสตูที่ไฟตกกระทบหนักๆอย่างนี้ หรือว่าทำงานแบบ outdoor แม้กระทั่งแสงไม่ตกกระทบมันตรงๆ ก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งลงมาดูด้านล่างนะครับ ทุกตัวสีอันนี้มันจะเหมือนกันและบริเวณนี้จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ layout ของตัวคีย์บอร์ดหลักๆ แล้วก็จะเหมือนกับ Acer ตัวอื่นก็คือปุ่มตัวหนอนปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยขนาดมันจะเล็กนิดนึงนะครับ เวลาคุณพิมพ์แรกๆ ถ้าคุณใช้ปุ่มนี้บ่อยๆนะก็ กดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เพราะว่าขนาดมันครึ่งหนึ่งของปุ่มอื่นเลยนะครับ อาจจะเปลี่ยนไปใช้ alternate shift ในการเปลี่ยนภาษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนลูกศรเนี่ยจะเห็นว่ามันก็เป็นขนาดเท่ากัน แต่ว่ามันจะมีตัว page up กับ page down เข้ามาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วช่วงแรกๆอาจจะกดผิดไปโดนบ้างนะครับ เหนือ backspace ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีปุ่ม power กับปุ่ม delete อยู่ ถ้าคุณอยากกด backspace เร็วๆเรียบร้อย ไปโดนปุ่ม power ทำให้คอมคุณมัน log out ได้ หรือว่าจะกด delete อาจจะไปโดนปุ่ม power เป็นการทำให้คอมดับได้เหมือนกัน คือการแก้ปัญหามันก็ไม่ได้ยากหรอกครับ คุณก็แค่ไป disable ปุ่ม power ไม่ให้มันใช้งานได้เท่านั้นเอง ทีนี้จะกดลั่นไปโดนยังไง มันก็ไม่ดับแล้วนะครับ เพียงแค่การดีไซน์ปุ่มตำแหน่งที่วางตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่านั้นเอง แทนที่จะทำให้มันมีปุ่ม power แยกออกมา หรือไปวางไว้ด้านข้างอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่มันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนและ Notebook หลาย ๆ ตัวมันก็มาเป็นแบบนี้ Feeling Keyboard ตัวนี้นะครับ การพิมพ์จริง ๆ เนี่ยจะรู้สึกว่าปุ่มมันมีความ mushy หรือว่าความหยืยอยู่พอสมควรนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ไม่ขอคอมเมนต์เพราะว่าความชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องนานาจิตตัง ผมแนะนำว่าให้คุณไปลองพิมพ์ที่ห้างนะครับ และลองพิมพ์สักประโยคนึงยาวๆเนี่ย แล้วจะรู้ว่าคุณชอบหรือว่าไม่ชอบคีย์บอร์ดตัวนี้สำหรับผมผมให้ว่ามันอยู่แบบกลางๆแล้วกัน แต่ก็ด้วยความที่สีของคีย์บอร์ดเนี่ยมันเป็นโทนเดียวกับของส่วนอื่นๆนะครับ และฟอนต์กับแสงไฟ แอล อี ดี ที่ลอดออกมา มันเป็นสีขาวทำให้ถ้าคุณอยู่ในห้องที่สว่างๆเนี่ย แสงมันจะลอดออกมาทำให้คุณมองไม่เห็นตัวฟอนต์นะครับ แนะนำว่าถ้าอยู่ในห้องสว่างๆ ควรจะปิดไอไฟคีย์บอร์ดนี้ซะนะครับ แล้วก็เวลาอยู่ในห้องมืดๆ ค่อยเปิดขึ้นมานะครับ แสงลอดดีแค่ไหนนะครับ ลอดผ่านทั้งฟอนต์บนแล้วก็ฟอนต์ล่างของตัวหนังสือไทย แต่ว่าความคมชัดอาจจะไม่เท่ากัน ตัว trackpad นะครับ ขนาดปานกลางแล้วกันไม่ได้ใหญ่หรือว่าไม่ได้เล็กนะครับ การใช้งาน ลากนิ้วเดียวได้ไหมยังได้นะครับ คุณสามารถกดตรงนี้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันอาจจะหนักกว่าบริเวณด้านล่างอยู่พอสมควร ผมยังคงแนะนำให้คุณใช้ สอง นิ้วอยู่ก็คือนิ้วชี้ลากและนิ้วโป้งกดนะครับ ส่วนความแม่นยำอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเป็น Windows Precision Trackpad แล้ว ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ไอ โอ ฝั่งซ้ายนี้ก็เรียงกันเป็นตับเลยนะ จะเห็นว่ามีช่อง ดี ซี in อยู่ช่องหนึ่งนะครับ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า LAN นะครับ ก็เวลาทำงานในบริษัทเนี่ยเวลาเสียบพอร์ต LAN ตัวนี้มันยังคงใช้ได้ไม่ต้องแปลงแต่อย่างใด ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถัดมา เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Super Speed สอง ช่อง ช่องนี้สามารถชาร์จมือถือชาร์จเร็วได้ใช้เป็น power bank ก็ได้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่อง อันนี้ไม่ใช่ Thunderbolt นะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Kensington Lock นะครับ Notebook บริษัทหลาย ๆ เครื่องต้องมีนะครับ เพราะว่ากลัวพนักงานหิ้วกลับบ้าน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเห็นว่ามี ยู เอส บี Type A สองจุดศูนย์ แล้วก็ช่อง สามจุดห้า หูฟังไมโครโฟน กับไฟสถานะแบตและ power ลำโพงตัวนี้ก็อยู่ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ความดังทำได้ดี เวลาคุณฟัง YouTube ฟังผมพูดหรือว่าฟังพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังฟังรู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาไปฟังเพลงดูหนังเพื่ออรรถรสตัวนี้ไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ความดังรายละเอียดเสียงไม่มีและเสียงเบสไม่มีครับ มาส่องสเปคกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Gen สิบเอ็ด นะครับ Tiger Lake U เป็น Core ไอ สาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า จี สี่ นะครับ โดยที่มีจำนวน core ที่ สอง core และ thread ที่ สี่ thread นะครับ พูดง่ายๆเป็น ซี พี ยู Dual Core นะครับ ในขณะที่ตัว ไอ ห้า เนี่ยจะเป็น สี่ core แปด thread นะครับ หลักๆแล้วก็แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ Clock Speed ตัวนี้ทำได้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ในจุดที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ RAM เป็นแบบ Single Channel นะ ให้มา ดี ดี อาร์ โฟร์ ขนาด แปด กิกะไบต์นะครับ การทำงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ ในพวกเรื่องงานเอกสารอะไรอย่างนี้ ชิปกราฟิกตัวนี้เป็น Intel ยู เอช ดี นะครับ ไม่ใช่ Intel Iris เอ็กซ์ อี แต่อย่างใด แต่ว่าอย่างที่บอกไป ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการทำงานเอกสารนะครับ ไม่ใช่การเล่นเกม ไม่ใช่การตัดต่อวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสเปคประมาณนี้ถือว่าเหมาะสมแล้ว เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ format แล้วเหลือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิกะไบต์นะครับ ก็น่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนี้ Notebook แบบหมื่นกว่าบาทก็ให้ เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อยสิบสอง มาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับ ความเร็วทำได้ประมาณเกือบๆสองกิกในส่วนค่า read แล้วก็ค่า write ประมาณเกือบๆหนึ่งกิกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แรงสุดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้งานพวกงานเอกสารหรือว่าเล่นเน็ตอะไรเงี้ยมันเหลือเฟือมากๆละพูดถึงการเล่นเน็ตนะครับ นอกจากสายแลนที่เขามีมาให้แล้วชิป Wi-Fi ภายในยังคงเป็น เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง รองรับ Wi-Fi หก ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนี้ Notebook ราคาประหยัดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะลดต้นทุนในส่วนของเรื่องประสิทธิภาพแล้วนะ ก็รีวิวตามความเป็นจริงนะครับ ด้วย Notebook ราคาที่มันไม่ถึง สองหมื่น เราก็คงพูดอวยอะไรว่ามันดูดีโอ้โหสุดยอดเหมือน Notebook แบบ สองหมื่น กว่า สามหมื่น ขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณมามองในแง่ความเป็นจริงนะครับ Notebook กลุ่มราคาเนี้ยการใช้งานมันสามารถใช้งานได้ไม่ต่างกับพวกตระกูลที่แพงกว่านี้หรอกครับ ฟีเจอร์ basic basic มันให้มาเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแค่จะไปลดคุณภาพในแต่ละส่วนนะครับ ดีไซน์งานประกอบแน่นอนมันสู้ตัว Swift ไม่ได้ feeling การใช้งานทั้งคีย์บอร์ดและ trackpad ก็จะสู้ตัว Swift ไม่ได้ จอเป็น Full เอช ดี เหมือนกันก็จริงนะครับ แต่เรื่องความสดของสีและอะไรต่างๆ มันก็สู้ตัวที่แพงกว่าไม่ได้นะครับ แต่ก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อ Notebook กลุ่มราคานี้มา คุณเน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลัก ซึ่งตัวนี้มันให้มาครบแล้วอาจจะแตกต่างแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็เรื่องความหรูหราที่สู้ตัวราคาแพงกว่าไม่ได้เท่านั้นเอง